อยากรู้ไหมครับว่า ในการควบคุมงานการตอกเสาเข็มเนี่ยเราจะหยุดตอกเสาเข็มเมื่อไหร่ เราจะหยุดตอกนะครับต่อเมื่อเรามั่นใจนะครับว่าเข็มของเราเนี่ย รับน้ำหนัก บรรทุกปลอดภัยนะครับได้ตามแบบหรือมากกว่าแบบเราจะมีวิธีเช็คยังไงนะครับใน3เม็ดสุดท้ายเนี่ยวิธีเช็คเนี่ยเราเรียกว่าการหาระยะ จมของเข็มนะครับ10ครั้งสุดท้ายที่เราเรียกว่า last 10 blow โดยการคำนวณ2สูตรด้วยกันนะครับสูตรที่1เราเรียกว่าสูตร Hiley Formula สูตรนี้นะครับใช้สลับเสาเข็มที่ปลายเสาเข็มเนี่ยวางในชั้นดินแข็งสูตรที่2นะครับเราเรียกว่า Jan blow นะครับสูตรนี้เนี่ยใช้สลับเอาเนี่ยอยู่ในชั้นดินอ่อนหรือดินแข็งปานกลางแล้วเข็มของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่รับแรงโดยใช้ความฝืดนะครับของผิวเข็มที่เราเรียกว่า skin friction ทีนี้นะครับเราก็ใส่ค่าลงไปนะครับก็คือในสูตรเนี่ยก็แทนค่ากำลังรับน้ำหนักของเสาเข็ม น้ำหนักตุ้มระยะยก
จัดไป10 โบ
น้ำหนักของเข็มลงไปจากนั้นสูตรก็จะคำนวณนะครับที่เราเรียกว่า ระยะจมของเข็มทีนี้เราก็คำนวณนะครับว่า ระยะจมของเข็มเนี่ย10ครั้งสุดท้ายเท่าไหร่ทีนี้นะครับเราก็ต้องวัด10ครั้งในสนามนะครับว่า10ครั้งในสนามเนี่ยวัดได้เท่าไหร่ จะต้องน้อยกว่านะครับระยะที่เราคำนวณได้จาก2สูตรนี้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ